สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Aomjai ไร้สาระนะคะ จะพาท่านผู้ชมไปชมสิ่งที่มีสาระกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะอ้อมได้มีโอกาสได้ไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และได้ไปชมธุรกิจแนวใหม่ที่ใครก็รู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือการปลูกผักแบบไม่ใช้ดินค่ะ แล้วเราก็มาถึงสวนผักกันแล้วค่ะ อ้อมขออธิบายนิดนึงนะคะ Hydroponic เนี่ยนะคะ คือการปลูกพืชในน้ำที่ผสมสารละลายอาหารปลูกเลี้ยง หรือที่เรียกตามท้องตลาดกันว่าปุ๋ยน้ำนั่นเองค่ะ โดยผักที่ปลูกแบบ Hydroponic นี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นผักกินใบค่ะ ที่รู้จักกันดีก็คือเป็นพืชผักระยะสั้นๆที่เก็บเกี่ยวในระยะเวลารวดเร็ว และผักที่นิยมปลูกแบบ Hydroponic ก็ได้แก่ Green Oak Red Oak Green Cos Butterhead และผักกาดหอม คร่าวๆแค่นี้ค่ะ ซึ่งระยะการปลูกนะคะ ก็ใช้เวลาเก็บเกี่ยวแค่ 40-60 วันเองค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นรางปลูกผักค่ะ ซึ่งน่าจะทำจากท่อ PVC นะคะ และมีการไหลเวียนของน้ำตลอดเวลาค่ะ ส่วนรายละเอียดลึกๆนั้นน่ะ น่าจะยาวค่ะ เอาเป็นว่าอ้อมอธิบายให้พอเข้าใจตามที่เห็นภาพแล้วกันเนาะ หากใครสนใจธุรกิจนี้ก็สามารถศึกษากับเจ้าของโดยตรงจะดีกว่านะคะ และท้ายนี้นะคะอ้อมต้องขอขอบพระคุณไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะคะ คือคุณเอ็ดดี้เพชรบูรณ์สกายวิวมากๆเลยนะคะ ที่เสียสละอันมีค่าพาอ้อมมารู้จักเกษตรแนวใหม่ที่สามารถทำรายได้เกือบ2-3 หมื่นต่อเดือนเลยทีเดียวค่ะ และก่อนกลับนะคะอ้อมก็ขอแวะจุดชมวิวชมธรรมชาติของเขาค้อและขอเก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ จะสวยเพียงใดไปชมกันเลย และท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ